นิมนต์เด้อเจ้าค่ะ นิมนต์เด้อเจ้าค่ะปู่ โอ้ยนิมนต์เจ้าค่ะ
อมบักบุติ สังฆังบุติ
สาธุเจ้าค่ะ
มีธุระการอะไรกับปู่หรือ
โอ้ย ลูกหลานก่อนหลานน้อยสิบวชก็เลยนิมนต์ปู่ มาสนทนาธรรม
โอ้ย
อยาก ให้ FC เพิ่นได้ร่วมบุญนำหลานน้อยสิได้บวชเจ้าปู่ ให้ปู่นั่นล่ะวันที่ 9
บุญท่านเฮ็ดมาบ่จำกันเด้อลูกหลานเด้อ
เจ้าค่ะ
ปู่ให้เป็นปริศนาได้หรือนะ
เจ้าค่ะ
ว่าท่านไม่สงสารร่างบ้างหรือไง
สงสารอยู่เจ้าค่ะ
ถ้าท่านบอกตรงๆร่างบอกตรงๆร่างจะเจ็บป่วยได้ดูนะ
อ๋อเจ้าค่ะ
ปู
ลูกหลานบ่รู้
่ก็ให้เจ้าที่มูเจ้าเห็นนั่นละ6 กับ 9ตัวเดียวกันเด้ออีหล่าเด้อ ให้มูเจ้าตีเป็นปริศนาธรรมเอาให้ปู่บอกให้มนุษย์ทั้งหลายได้โชคได้ลาภและวิบากกรรมละลูกเอ้ย
เจ้าค่ะ
ท่านจะผิดกฎสวรรค์ไม่ได้นะลูกเด้อ
เจ้าค่ะ
ปู่ที่ให้รู้มือทำพิธีบวงสรวงใหญ่จะมีองค์กษัตริย์ทั้งพญานาคทั้งเก้าตระกูลนะลูกเด้อลงมาอวยพรใจให้
เจ้าค่ะ
และจะขออัญเชิญบรมครูทั้ง108พระองค์นะลูกเด้อ
เจ้าค่ะ
ปู่อยากให้ลูกหลานปู่บวชให้อยู่ในศีลปฏิบัติธรรมแต่ร่างมันมีความเมตตายังห่วงมนุษย์สาธุชนทั้งหลายแล้วลูกหลานเด้อ
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
เขายังมีเชื้อสายองค์ปู่มุจลินอยู่ด้วยนะลูกหลาน
เจ้าค่ะ มื่อนี้
ปู่ที่ให้อยู่มือทำพิธีใหญ่นะลูกหลานเด้อ มนุษย์กิเลสเยอะนะลูกเด้อ ปู่ให้แล้วก็อย่าโลภหลาย ปู่ให้มนุษย์ทั้งหลายเราต้องรับวิบากกรรมก่อนเด้อดูเด้อก่อนที่จะได้โชคได้ลาภนะลูกเด้อ
เจ้าค่ะ ลูกหลานเมืองมนุษย์ปึกหนาสาโหดปู่เอ้ยบ่คิดว่า6กับ9ตัวเดียวกัน FC ลูกหลานก็เลย
ปู่ให้ในทางธรรมะเด้อลูกหลาน พวกท่านรู้ไหมว่า ปู่ให้เลขเขาตรงปู่ต้องบำเพ็ญเพียรภาวนาตั้ง1,000 ปีนะไอ้หนูนะ
เจ้าค่ะ เมื่อนี้ลูกหลานมา ขอโชคน้ำปูอีกเด้อก่อนสิให้หลานน้อยบวชเจ้าค่ะเพราะว่าหลานน้อยบวชแล้วสิ
ที่เอาอยู่ที่ลูกนา
เอาอยู่เจ้าค่ะ
ผู้เคลื่อนว่าจาปู่ว่าจะให้3 งวดแต่ร่างบอกว่าขอเผยแผ่เป็นเมตตาเป็นบุญเป็นทานให้กับมนุษย์สาธุชนทั้งหลาย
เจ้าค่ะเพราะว่าหลานน้อยบวชแล้วสิ
แต่ร่างขอปู่ได้ลูกหลา
บ่รบกวนปู่อีกค่ะคือจะให้ ขอปู่
เลขก็อยู่กับร่างเด้ออยู่กับโอรสนะลูกเด้อ ร่างอยู่กับโอรสแต่ปู่จะลงมาวันทำพิธีใหญ่นะลูกปู่ที่ให้อยู่เด้อลูกหลานเด้อปู่ที่ให้ลูก
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
เพื่อสร้างผลบุญบารมีเด้อลูกหลานเด้อขอให้พวกมนุษย์ทั้งหลายเทศาวันชนทั้งหลายจงดูแลปกป้ององค์ชายหรือโอรสฟ้าหุ้มนคราชของเมืองบาดาลรัฐพานครนะลูกหลานเด้อให้ร่างอยู่ดีมีแห้ง
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
และให้สุขีสุขขังสุขพลังในเมื่อร่างอธิษฐานอยากเกิดเป็นมนุษย์ ร่างต้องได้รับวิบากกรรมร้อยชาติที่ถูเด้อ
เจ้าค่ะเมื่อนี้ลูกหลานให้เป็นลูกหลานเป็นการบ้านให้เด้อปู่เด้ออันพอน้ำปู่แล้วแต่ปู่สิประทานพรให้
ขั้นผู้ที่ให้ปริศนาธรรมลูกหลานเบิ่งออกว่าอีหลา
เบิ่งบ่ออกแล้วลูกหลานปึกแหม
โอ้ย
เมืองมนุษย์มันปึกแหมปู่
มนุษย์ กิเลสเยอะนะลูกนะ
เจ้าค่ะ
มนุษย์ตัดกิเลสได้ยากคำว่า
บ่มีอัดมีเบียก็อยู่บ่ได้ดอกปู่เอ้ย
เบญจศีลกับปัจจศีลอยู่ในศีลข้อ5จะมีข้อที่แตกต่างนะลูกนะเบญจศีลเป็นศีลปกติของมนุษย์ ปัจจัยสีที่มนุษย์ทั้งหลายถือศีลไม่ได้นะลูกเด้อแต่เบญจศีลจะเป็นเบญจศีลศีลสูงและศีลภาวนาเลยถือนะ
เจ้าค่ะ
ให้ปฏิบัติความเพียรเรียนวิชาเอาอันใดบูกระสอนอันใดบูกระบอกฤาษีก็เหมือน
เจ้าค่ะ
ฤาษีก็สอนเราเรียนวิชาทุกสิ่งทุกอย่างให้แล้วนะลูกเด้อ ให้ร่างตั้งจิตอธิษฐานเอา
เจ้าค่ะช่วงร้านน้อยบวชลูกหลานก็สิบ่รบกวนปู่ดอกให้หลานบวชไปเรื่อยๆเด้อเจ้าค่ะแต่ก่อนบวชลูกหลานค่ะเป็นแนวทางให้ลูกให้หลาน
ร่างก็คือมีความเมตตาสูงลูกหลาน
ได้มีอัดมีเบี้ย
โอรสท่านมีความเมตตาสูงอยากเผยแผ่ศาสนาอยากเผยแผ่เมตตาธรรมให้กับมนุษย์คนที่ยากไร้ ผู้ใหญ่อยู่เด้อมือทำพิธีบวงสรวงใหญ่เด้อลูกหลานเด้อ
เจ้าค่ะ
กษัตริย์ตัดแล้วไม่คืนคำแต่ถ้าบุคคลใดผิดสัจจะกับข้าขอให้มันมีอันเป็นไปเด้อลูกหลานเด้อ
เจ้าค่ะ
อย่าลืมว่ามนุษย์มีปัจจัยสี่มีโกรธมีหลงมีมึนมีเมาลูกหลานเด้อให้มีสติ จงใช้สติและปัญญาเข้ากับที่เกิดเด้อ
เจ้าค่ะ
ผู้ที่ให้อยู่ เอาไว้ปู่จะให้ ปู่จะให้สองตัวก่อนนะลูกนะ
เจ้าค่ะ
สาธุค่ะปู่
โอ้ยสาธุ
ครับสาธุ
เอา
เนาะจ้ะ
สาธุ
ปู่จะช่วยร่างนะลูกนะปู่สงสารหลานนะลูกนะสงสารโอรสนะลูกนะ
เจ้าค่ะ ปู ปูสันหมากบ่เนาะนี่ข้าหมากลูกหลานก็ม่วยให้
โอ้ยปู่ที่ฉันเป็นสิริมงคลไหนอยู่นะลูกหลานเด้อ
เจ้าค่ะ
เอา ตั้งใจมาหาปู่ผู้เวยแผ่ศาสนาให้ผู้เจ้าให้แผ่ท่านเป็นบุญสะพันต่อให้ผู้ที่บุญบุญมีกว่าเฮาลูกหลานเด้อ พวกท่านยังถือว่าดีนะลูกนะได้เกิดเป็นมนุษย์ได้ทำบุญกุศลเป็นทานนะลูกนะ
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะนิมนต์ปู่สันหมาก
เอา ผู้ใหญ่รู้
นี่เด้อปู่ดินสอ
ผู้ใดที่ว่าที่ว่าผู้ใดที่ว่าที่สั่ง กับปล่อยเขานะลูกเด้อสักวันเขาจะได้รับวิบากกรรมเขานะลูกนะ
เจ้าค่ะ
กูที่เฮ็ดให้มันเห็นคักๆ ท่านปู่ศรีโตท่านฝากมานะลูกนะ
เจ้าค่ะ
ท่านได้บุญกุศล กับโอรสกับร่างนะลูกนะท่านบอกปู่และบรมครูเป็นบรมครูองค์แรกนะลูกนะ ที่ร่างรับขันนะลูกนะบรมครูปู่ฤาษีนารอดนะลูกนะ
เจ้าค่ะ
โอ้ย มันยังไงนี่
ดินสอปู
ซอแม่ปู
ดินสอกับกระดานกับใบล้านปูนั่นล่ะ
เอา
ศูนย์คือสิมาอีกเนาะบัดนี้เนาะลูกหลานเนาะ
เจ้าค่ะ ศูนย์หยังไก่ปูนิมิตบอกลูกบอกหลานโลดลูกหลานปึก
ศูนย์มากเหรอบ่ปู
ปู่ว่าศูนย์คือสิมาอีกเนาะ
เขียนไว้นำเด้อพี่น้อง FC
ฟังปู่เว้าเด้อค่ะ
ฟังเอาว่าจาปูเด้อ
ขึ้นต้นด้วยศูนย์นะครับ
ลายมือปูงาม
ไอ้มือกูบ่งามลูกหลาน
อนุญาตเด้อปู่เอ้ย สะท้อนแสงสิ อับหน้าต่างกันเลยจ้ะแม่อับหน้าต่างนะ
บุญหลายจังได้มาพ้อปู่บ่
แม่ นี่อันนี้นั่งค่ะ มันมืด
ดูเด้อบัดนี้เด้อ ผู้ใดได้คำมาคำนี้กูไปผู้ใดคิดว่าดีผู้ใดคิดบ่ร้ายให้เข้าตัวมันเด้อบริวารของข้า จงปกปักรักษาเชื้อสายกษัตริย์ ขอให้พวกท่านทั้งหลายจงปกป้อง เพชรนาคา ฟ้าหุ่งนคราช ขอให้เจ้าปกปักรักษาร่าง ขององค์ชาย ไว้ดีๆนะลูกหลานเด้อวันนี้ ขอให้มนุษย์ทั้งหลายที่มีแต่ผู้ชมบุญบารมีที่ได้แต่ผู้หักผู้หอมเด้อ บัดนี้ผู้ใดได้เข้ามาคำนี้ผู้ไปขอให้มีอายุมั่นขวัญยืนอายุสุขีสุขขังสุขพลังเปิดด้วยทรัพย์บุญบารมีพุทธังเปิดธัมมังเปิดสังฆังเปิดเปิดด้วยนะโมพุทธายะนะปารุตือระลึลือเด้อเอา
เจ้าค่ะ
เอาบัดนี้ ท่านท้าวเวสสุวรรณโนเอ้ย ข้าพเจ้า กษัตริย์โอลือแห่งเมืองรัตภานคร ผู้ข้าที่ขอเด้อวันนี้เด้อ เอ้ยคืออยู่เป็นตัวเก่าเนาะวันนี้เนาะ คือสิสลับตัวหน้าตัวหลังก็แค่เนาะวันนี้เนาะ
ออกแต่ตัวเก่าแต่ปู่เฮ้ย
ปูกันยังไงออกตัวเก่านะลูกหลาน
เจ้าค่ะ
ปูยังพูดเลยปูบอกว่าให้อายุร่าง109 ปี
เจ้าค่ะ
9 กับ 6ตัวเดียวกันให้เป็นปริศนาธรรมอยู่ที่บุญกุศลอยู่ที่บุญบารมีของแต่ละคนนะลูกเด้อเหตุมากมาทำกัน
เจ้าค่ะ
ผู้ใดมาทำบุญทำทาน คือว่าลูกหลานไม่มีบุญแท้ ทำบุญทำทานก็ด้วยจิตศรัทธาจิตบริสุทธิ์แล้วลูกหลานเด้อ
เจ้าค่ะ
โอ้
เมืองมนุษย์มันปึกปู่เอ้ย <laughs> ปู่ต้องไขกุญแจให้ลูกให้หลานก็สิรู้
เอา ปริศนากูจะให้เป็นปริศนา3ตัว
159
ปู่ให้เป็นปริศนา แต่ปู่จะขอ ท้าวเวสสุวรรณโน
มันเป็นหยังล่ะ โอ้ยลูกหลานก็เป็น
และองค์พญาครุฑที่มีเชื้อสายของ พญานะลูกนะของพญานาคนะลูกนะ เพราะท่านอยากให้ออกตัวดีนะลูกนะแต่ศูนย์มันยังเหลืออยู่เด้ออีหล่าเด้อ
เจ้าค่ะ
ศูนย์มันยังเหลืออยู่
คืนนี้ตัวไหนเนาะปู่บอกหลานเนี่ย
คือที่ให้ผู้บอกตัวผู้เป็นจริงนะลูกหล่าร่างจะไม่ค่อยสบายเลยหนูนะ
ให้เขียนไว้ก็ได้จะให้ปู่เขียนให้ก็ได้สั่นจ้า
พวกท่านต้องเป็นห่วงร่างด้วยนะลูกนะ
เจ้าค่ะเจ้าค่ะ
เอาผู้ที่เขียนในทำนี่ก่อนเด้อวันนี้
เจ้าค่ะ
วันทำพิธีบวงสรวง ปู่ที่ให้เขาอีกแล้วปู่ที่ไปทับห้อยไว้ห้อยเก่าแล้วลูกหลานเด้อให้หมู่เจ้า
เจ้าค่ะ
วิปัสสนาธรรมเบิ่งด้วยธรรมได้ลูกบ่แม่นเบิ่งด้วยภาพได้ลูกเด้อให้ฟังเอาหมู่เจ้ากันอยากได้โชคชัยอยากได้โชคลาภให้หมู่เจ้าฟังเอาเด้อลูกหลานเด้อ
เจ้าค่ะ
จงเชื่อในสิ่งที่เห็นเห็นในสิ่งที่เชื่อจงมีสติปัญญากติตามมาเด้อลูกหลานเด้อ
เจ้าค่ะ
พระพุทธเจ้าท่านไม่ได้สอนให้เรางมงายเรื่องหวยเรื่องเบอร์นะลูกเด้อ
เจ้าค่ะ
แต่ปู่ประทานว่อนหายปู่เห็นว่าโอรสร่างปู่มันมีความเมตตาความอิโบอิขามุทิตาเด้อลูกหลานเด้อ
เจ้าค่ะ
เอาวัดนี้ ปู่ขอเด้อขอภูมิเจ้าที่เจ้าบ้านเจ้าป่าเจ้าเขาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย14เมืองบาดาล15ชั้นดิน16ชั้นฟ้า17ชั้นดาวดึงส์ในนาม ข้าพระพุทธเจ้านักราชอือลือแห่งเมืองรัตภานคร ขอเด้อที่ขอให้ลูกหลานได้มีบุญมีบารมีให้มีกินมีร้านบัดนี้ จะเรียกว่าออกมุตโตตะอุอะตะอิโกนุโก ตะอิยา นักราชราคาพุจังอุจิอมังเปิดสังฆังเปิดด้วยระบบพุทธายะลึเลือเอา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  เอา
สาธุเจ้าค่ะ
สาธุ
สาธุสาธุ
เอา
เจ้าค่ะ เอาปูให้มังกรมือบวงสรวงมือวันที่8 ปูเขาเสียอีก
พระธิดา ตาลินธานี
ปูเขาสิให้ไหม
คือที่น้ำหอดมาหอดเทียนหอดทีเด้อวันนี้เด้อลูกหลาน กงกรรมกงเกียนกงเวียนว่ายตายเกิด เอา ในเมื่อว่า หลานปู่ขอแต่ปู่ที่ให้อยู่น้ำกันอยู่ด้วยลูกหลานเมื่อถึงเวลานะลูกนะวิบากกรรมเจ้า พระธิดาธนินธานีพระธิดาแห่งเมืองวังนาคิน
บ่เห็นเนาะ ลบ
พระธิดาแห่งเมืองท่านปู่ศรีสุโธ ในเมื่อว่าอดีตภพชาติพระธิดาตามหาท่านอดีตชาตินี้ท่านตามหาพระธิดาจงกลับคืนมาอยู่ ชั่วครั้งชั่วคราวเมื่อถึงเวลาปู่เสียอยู่น้ำกันอยู่เด้อเด้อโอรสเลยปู่เสียอยู่น้ำกันอยู่
เจ้าค่ะ
ให้ปฏิบัติทำให้ปู่ก่อนให้ถือศีลโกงกรรมโกงเกียรตินะลูกนะ
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
ในอดีตภพชาติอยู่ใช้ชีวิตกันร่วมมา3 ปี
อีกสองตัวปู่สิให้มื้อวันที่8
ในชาตินี้ โอรสผาหุ่งก็จะอยู่ ด้วยใช้ชีวิตด้วยกัน3 ปีแต่จะมีปีที่ปู่ดึงออกมาก่อนนะลูกนะ
เจ้าค่ะ
ปู่ที่ให้อยู่ร่วมกันอยู่ เมื่อถึงเวลานะลูกอดีตภพชาตินาคกับมนุษย์อยู่ด้วยกันไม่ได้แต่ชาตินี้ยังถือว่าดีนะลูกหลานเด้อ
เจ้าค่ะ
เพราะว่าพระธิดาธนินธานีก็เป็นมนุษย์ เจ้าชายก็เกิดมาใช้วิบากกรรมอยู่ในร่างของผู้หญิงแต่ดวงจิตยังเป็นผู้ชายเลยสืบเชื้อสายตระกูลบ่ได้นะลูกหลานเด้อ
เจ้าค่ะ
เอาผู้ที่ไปแล้วอาราธนากลับเมืองบาดาลนะลูกเด้อ
สาธุเจ้าค่ะ
ผู้ที่ไว้ว่าไหนเด้อวันนี้เด้อ
สาธุ
เอา กูขอให้หมู่เจ้า สุขีสุขขังสุขพลังใส่ชนะหมู่มั่นทั้งปวงหายปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทุกประการปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สมความมุ่งมั่นดังปรารถนาบ่ว่าที่คิดการค้าขายทำธุรกิจการงานผู้ก็ขอให้ทุกหมู่เจ้าเจริญรุ่งเรืองเฮงๆรวยๆผู้ใดเขาที่ว่าผู้ใดเขาที่ว่าก็ปล่อยเขาเด้อลูกหลานเด้อเวรกรรมย่อมระงับด้วยการไม่จองเวรเด้อลูกหลาน
ที่แรกวงกลม072
ปูที่แรกปูบันว่า
อันนี้น้ำหมากน้ำหมากเพิ่นมันถือมันอยากอันสีมันอยากจาง
จ้า
เพิ่นว่าแม่นหยังล่ะนี่ว่าซั่นที่แรกเนาะ
บ่
แม่นคำบอกปูให้กลับ
บัดนี้เพิ่นก็เลยวงกลมเอา
ติ
แต่เพิ่นเลยว่าศูนย์
แม่น
072
มันยังอยู่ดิ
ศูนย์ยังอยู่ว่าซั่นแต่ว่าเหลียวบ่
จังว่าเพิ่นบ่บอกเนาะ
เอ้า
เห็น
มันก็สิเป็นตัวเก่า
เพิ่นว่า
ตัวเก่ามันก็ 70
เป็น เก้าอยู่
ติ
แล้วเพิ่นก็เว้าเนอะ
70 แล้วบัดนี้เพิ่นนั่นนี่แหม่เพิ่นมาวงกลมนี่แหม่
อายุอีก
วงกลมมง072
ติ 072อ๋อ
นี่ตัวนี้เพิ่นว่าคันให้เป็นปริศนาสิพากันเอาได้บ่ เนาะแม่
แม่น
แมน
มันเป็นปริศนาอยู่ตรงนี้แหละค่ะ
แต่ว่าปู่ก็ว่าปู่สิให้เป็นปริศนาก่อน
แต่ว่าข้างบนเป็น 159นี่เนาะ
จ้า
แม่น
159ครับ
แต่ว่า
159
บนครับ
อย่าลืมเด้อบวงสรวงวันที่8เพิ่นอาจสิสลับตัวเลข
แม่นแต่เพิ่นมีแต่ว่า
ปู่สิให้มื้อนั้น
แต่ว่ามันเลขมิ่นบักบ่ดิ103 309
มัน อ๋อ น้องมิ้นมัก 103 309
103
แม่น
103
แล้วก็บ่ทิ
แต่ว่าปู่
309
มเด้703 นำ
พอเพิ่นว่าให้ล่างเลขอยู่น้ำล่างบ่เด้
แม่นว่าเลขอยู่น้ำล่างว่าซั่น
ลงเครื่องมาบอกแม่น
159 072อาจจะเป็น6 ตัว <laughs> ลอตเตอรี่
เชื่อเลย
เออ